7 สัญญาณบ้านดูดทรัพย์ อยู่แล้วชีวิตตกต่ำ เงิน สุขภาพ โชคลาภหายเกลี้ยง คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมชีวิตถึงเหมือนติดลม ทั้งเงินทองไม่เหลือ สุขภาพเริ่มถดถอย และโชคลาภไม่เคยเข้าหา ทั้งๆที่คุณพยายามแล้วทุกอย่าง อาจเป็นไปได้ว่า บ้านที่คุณอยู่ดูดทรัพย์ของคุณอยู่เงียบๆ บ้านไม่ได้เป็นเพียงที่อยู่อาศัย แต่ยังเป็นพลังงานที่ส่งผลต่อชีวิต ความรัก สุขภาพ และโชคลาภของผู้อยู่อาศัย หากพลังงานบ้านไม่สมดุล ชีวิตก็อาจเกิดความติดขัด เรามาดูจากสัญญาณบ่งบอกว่าบ้านของคุณอาจกำลังดูดทรัพย์กันครับ ลักษณะที่ 1 บรรยากาศในบ้านเย็นชื่นเกินไป คุณเคยเดินเข้าบ้านของตัวเอง แล้วรู้สึกเหมือนมีผนังกั้น invisible กดทับจิตใจหรือไม่ บ้านที่เย็นชื่นเกินไปไม่ใช่เพียงแค่เรื่องอุณหภูมิ แต่เป็นพลังงานที่แห้งเหี่ยว ไร้ชีวิตชีวา ราวกับว่าความอบอุ่น ความสุข และความโชคดี ถูกดูดออกจากบ้านอย่างเงียบๆ บ้านที่พลังงานเย็นเกินไป มักทำให้ผู้พักอาศัยรู้สึก เหงา และว่างเปล่า แม้ว่าจะอยู่คนเดียวหรือมีครอบครัวอยู่ด้วย แต่ความรู้สึกอึดอัดกลับเกิดขึ้น ราวกับไม่มีใครอยู่จริง จิตใจไม่สดชื่น การตื่นเช้ามาพร้อมความรู้สึกท้อแท้ หมดพลัง หรือไม่อยากเริ่มวันใหม่ การเงินสะดุด บ้านที่ขาดพลังชีวิตมักทำให้เงินทองไหลออกอย่างไม่รู้ตัว การลงทุนหรือทำธุรกิจมักติดขัด มีอุปสรรคตลอด สาเหตุของความเย็นชื่นเกินไปอาจเกิดจากหลายปัจจัย เช่น การจัดบ้านผิดทิศทาง ห้องที่สำคัญ เช่น ห้องนอน ห้องรับแขก หรือห้องทำงาน อยู่ในตำแหน่งที่พลังงานไหลเวียนไม่ดี การตกแต่งบ้านที่ทึบหรือมืด สีเข้ม ผ้าม่านหนา หรือเฟอร์นิเจอร์ที่บังทางเดินลม การขาดแสงธรรมชาติ บ้านที่ไม่มีหน้าต่างหรือมีหน้าต่างน้อย แสงแดดไม่ส่องถึง ทำให้พลังงานสดใสไม่เข้ามา สัญญาณเล็กๆ แต่บอกใหญ่ หากเพื่อนหรือญาติที่มาเยี่ยมบ้าน มักบอกว่าบ้านเงียบจัง หรือคุณเองรู้สึกไม่อยากอยู่บ้าน นี่ถือเป็นสัญญาณว่าพลังชีวิตในบ้านต่ำ วิธีปรับบ้านเพื่อเสริมพลังชีวิต 1. เปิดรับแสงธรรมชาติ เปิดหน้าต่างบ่อยๆ หรือเลือกผ้าม่านสีอ่อนให้แสงแดดส่องเข้ามา 2. ใช้สีอบอุ่น ทาผนังหรือเลือกเฟอร์นิเจอร์สีสว่าง เช่น ครีม เหลืองอ่อน น้ำตาลอ่อน 3. วางต้นไม้หรือดอกไม้สด ธรรมชาติช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตและสร้างความสดชื่น 4. ของตกแต่งที่มีพลังบวก ภาพวาด เครื่องประดับบ้าน หรือของสะสมที่ทำให้คุณยิ้มและมีความสุข 5. เปิดพื้นที่โล่ง ลดของรก ลดเฟอร์นิเจอร์ใหญ่บังทางเดิน ทำให้พลังงานไหลเวียนอย่างอิสระ การปรับบ้านในเรื่องพลังชีวิตไม่ได้ซับซ้อน แต่ผลลัพธ์คือ ความสุขใจ สุขภาพดี และโชคลาภที่ไหลเข้ามา การเริ่มจากเพียงแค่ปรับแสง สีและอากาศ ก็สามารถเปลี่ยนบ้านให้กลายเป็นแหล่งพลังชีวิตที่อบอุ่นได้ทันที ลักษณะที่ 2 ในบ้านมีกลิ่นแปลกๆ บ้านที่ดีควรเป็นสถานที่ที่เมื่อก้าวเข้ามาแล้วรู้สึกผ่อนคลาย สบายใจ และเต็มไปด้วยพลังชีวิต แต่หากบ้านของคุณเริ่มมีกลิ่นแปลกๆ โดยที่หาสาเหตุไม่เจอ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอับชื้น กลิ่นเหม็นเปรี้ยว กลิ่นควันบุหรี่ค้างคา หรือแม้แต่กลิ่นที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน สิ่งเหล่านี้อาจไม่ได้แค่ทำให้รู้สึกไม่สบายจมูกเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงพลังงานลบที่สะสมอยู่ในบ้าน ซึ่งอาจเป็นสัญญาณเตือนว่าบ้านกำลังดูดซับและทำให้ชีวิตของคุณติดขัดโดยไม่รู้ตัว กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นั้นมักจะมาจากสองปัจจัยหลักคือ ปัจจัยทางกายภาพ และปัจจัยทางพลังงาน ปัจจัยทางกายภาพ บ้านที่มีความชื้นสะสม มุมอับไม่ถ่ายเท หรือมีการสะสมของฝุ่นและเชื้อรา ย่อมเกิดกลิ่นอับได้ง่าย บางครั้งอาจเกิดจากท่อน้ำรั่ว ห้องน้ำไม่ได้ทำความสะอาด หรือแม้แต่เฟอร์นิเจอร์เก่าที่ดูดซับกลิ่นไว้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้หากปล่อยทิ้งไว้นาน ไม่เพียงแต่ทำให้บ้านไม่น่าอยู่ แต่ยังทำให้สุขภาพเสีย เช่น ภูมิแพ้ หายใจลำบาก ปอดอักเสบ และอาจนำโรคเรื้อรังตามมาได้ ปัจจัยทางพลังงาน ในศาสตร์ฮวงจุ้ยหรือพลังงานชีวิต บ้านที่มีกลิ่นแปลกๆ หมายถึงพลังงานลบ ซึ่งสากีกำลังสะสมอยู่ มันอาจเกิดจากการเก็บของเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้ว ของแตกผลักที่ยังวางค้างไว้ หรือแม้แต่ความขัดแย้งของคนในบ้านที่ส่งพลังงานด้านลบออกมาโดยไม่รู้ตัว กลิ่นเหล่านี้เปรียบเสมือนสัญญาณเตือนว่า พลังชีวิตไม่หมุนเวียน และสิ่งดีๆ เช่นเงินทอง สุขภาพหรือความสุขกำลังถูกดึงออกไปเงียบๆ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อโบราณที่เล่าต่อกันมาว่า หากบ้านมีกลิ่นเหม็นโดยหาสาเหตุไม่เจอ อาจเป็นเพราะพลังไม่ดี หรือสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังสถิตอยู่ในบ้าน และพลังเหล่านี้จะไปขัดโชคลาภขวางทางเงินทองทำให้ผู้อยู่อาศัยเจ็บป่วย หรือต้องพบเจอเรื่องไม่ราบรื่น วิธีแก้ไขและปรับสมดุลทำความสะอาดลึก บ้านทุกมุมควรถูกจัดเก็บกำจัดขยะของเก่าที่ไม่ได้ใช้ เพราะของเหล่านี้ดึงดูดกลิ่นไม่ดีและพลังงานลบ เปิดรับแสงและลมธรรมชาติ ให้แสงแดดเข้ามาในบ้าน เพราะแสงแดดมีพลังทำลายเชื้อรา และปรับสมดุลพลังงาน ใช้น้ำมันหอมระเหยหรือสมุนไพรไทย เช่น ตะไคร้ ขิง มะกรูด หรือเปลือกส้มวางตามมุมบ้าน จะช่วยปรับบรรยากาศให้สดชื่น พร้อมทั้งดึงดูดพลังบวก สวดมนต์หรือทำสมาธิในบ้านสำหรับผู้ที่เชื่อเรื่องพลังงานทางจิตวิญญาณ การสวดมนต์หรือเปิดเสียงดนตรีบำบัด จะช่วยขับพลังงานลบออกไป เมื่อกลิ่นแปลกๆหายไป บ้านก็จะกลับมามีบรรยากาศที่สะอาด สดชื่น และอบอุ่นมากขึ้น คุณจะสังเกตได้ทันทีว่า คนในบ้านเริ่มมีสุขภาพดีขึ้น อารมณ์สดใสขึ้น และการเงินก็ดูจะหมุนคล่องขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ลักษณะที่ 3 ต้นไม้เหี่ยวเฉา สัตว์เลี้ยงซึม บ้านที่เต็มไปด้วยพลังชีวิตมักสะท้อนออกมาจากธรรมชาติรอบตัวเรา เช่น ต้นไม้ ดอกไม้ และสัตว์เลี้ยง เมื่อพลังงานบ้านดี ต้นไม้จะเขียวชอุ่ม สัตว์เลี้ยงจะกระฉับกระเฉง ร่าเริง แต่หากบ้านดูดซับหรือพลังงานติดขัด สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ก็จะสะท้อนสัญญาณออกมาให้เห็นชัดเจน ต้นไม้เหี่ยวเฉา พืชไม่เติบโต สัญญาณแรกคือต้นไม้ในบ้านเริ่มเหี่ยวเฉา ใบไม้เหลือง หรือไม่ออกดอกตามฤดูกาล แม้จะรดน้ำ ดูแล และใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ นั่นหมายถึง พลังชีวิตในบ้านไม่สมดุล พลังงานลบหรือพลังงานค้างอยู่ในบ้าน อาจทำให้สิ่งมีชีวิตรอบตัวไม่เติบโตตามปกติ การที่ต้นไม้เหี่ยวเฉา ยังส่งสัญญาณเตือนว่าโชคลาภและพลังชีวิตของผู้อยู่อาศัย อาจถูกดูดออกไป สัตว์เลี้ยงซึมไม่กระตือรือร้น สัตว์เลี้ยง เช่น แมว สุนัข หรือกระต่าย เป็นตัวสะท้อนอารมณ์และพลังงานบ้านได้ชัดเจน หากสัตว์เลี้ยงซึมเศร้า ไม่อยากเล่น ไม่กินอาหารตามปกติ หรือมีพฤติกรรมผิดปกติ นั่นคือสัญญาณว่าบ้านสะสมพลังลบ ส่งผลต่อการเป็นอยู่ของผู้อยู่อาศัยด้วย สัตว์เลี้ยงที่กระฉับกระเฉงคือดัชนีวัดพลังชีวิตบ้าน หากสัตว์เลี้ยงอ่อนแรง นิ่ง ไม่กระตือรือร้น ก็อาจสะท้อนถึงสุขภาพของสมาชิกในบ้าน การเงิน หรือความโชคดีที่เริ่มถดถอย สิ่งที่คุณทำได้เพื่อปรับพลัง 1. ดูแลต้นไม้ให้สดชื้น รดน้ำตามความเหมาะสม ใส่ปุ๋ยธรรมชาติ และตัดกิ่งที่เหี่ยวเฉาออก การทำสวนเล็กๆ หรือวางกระถางต้นไม้ในบ้านจะช่วยให้พลังงานไหลเวียน 2. เรื่องต้นไม้เสริมโชคลาภ เช่น ใบกวนอิม ช่วยดึงเงินทอง ต้นมะกรูดหรือต้นโรสแมรี่ ช่วยเพิ่มพลังชีวิตและความสงบ 3. วางน้ำสะอาดหรือถังน้ำเล็กๆ น้ำเป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภและพลังชีวิต การวางน้ำสะอาดใกล้ต้นไม้จะช่วยกระตุ้นพลังบวกในบ้าน 4. ดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างใกล้ชิด สังเกตพฤติกรรม อาหาร และสุขภาพสัตว์เลี้ยง หากพบว่าสัตว์ซึมเศร้า อาจต้องพาไปพบสัตวแพทย์ หรือปรับสภาพแวดล้อมให้อบอุ่นและสดใส บ้านไม่ได้เพียงเป็นที่อยู่อาศัย แต่เป็นพื้นที่ชีวิตที่สะท้อนตัวเราออกมา การดูแลธรรมชาติและสัตว์เลี้ยง ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงาม แต่คือการรักษาพลังชีวิตของบ้านให้สมดุล เมื่อบ้านเต็มไปด้วยชีวิต ต้นไม้เขียวชอุ่ม สัตว์เลี้ยงมีชีวิตชีวา ชีวิตเราก็จะเริ่มมีพลัง มีโชคลาภและสุขภาพดีตามไปด้วย การสังเกตต้นไม้และสัตว์เลี้ยงรอบบ้านเป็นวิธีที่ง่ายและเป็นธรรมชาติในการรู้ว่า พลังบ้านของคุณอยู่ในระดับไหน และต้องปรับปรุงอะไร
ลักษณะที่ 4 คนในบ้านเจ็บป่วยบ่อย พลังบ้านสะท้อนสุขภาพ หากคุณหรือคนในบ้าน เจ็บป่วยบ่อย มีภูมิคุ้มกันต่ำ หรือร่างกายอ่อนแอง่ายๆ นี่อาจไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพส่วนตัว แต่เป็นสัญญาณที่บ้านส่งออกมาให้คุณรู้ว่า พลังงานภายในบ้านไม่สมดุล บ้านที่ดูดซับมักทำให้ร่างกายอ่อนแอ มีผลต่อทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ สัญญาณที่สังเกตได้ชัดเจน 1. ไข้หวัดหรืออาการป่วยเล็กน้อยเกิดขึ้นบ่อย แม้จะดูแลตัวเองดีแล้ว 2. เจ็บป่วยแบบเรื้อรัง เช่น ปวดหัว ปวดหลัง ปวดข้อ หรือระบบย่อยอาหารทำงานไม่ปกติ 3. อารมณ์แปรปรวนง่าย รู้สึกเหนื่อยล้า จิตใจไม่สงบ 4. คนในบ้านหลายคนเจ็บป่วยพร้อมกัน โดยไม่มีสาเหตุชัดเจน สาเหตุส่วนหนึ่งเกิดจากพลังงานลบสะสมในบ้าน ซึ่งอาจมาจากหลายปัจจัย เช่น บ้านรกร้าง ข้าวของรกเกินไป การระบายอากาศไม่ดี หรือความสัมพันธ์ในบ้านตึงเครียด สุขภาพไม่แข็งแรง ทำให้ค่าใช้จ่ายด้านการรักษาสูงขึ้น การงานหรือรายได้ลดลง เพราะไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ จิตใจเครียด ส่งผลต่อความสัมพันธ์ในครอบครัว วิธีปรับพลังบ้านเพื่อสุขภาพดีขึ้น 1. ทำความสะอาดบ้านอย่างล้ำลึก กำจัดฝุ่น คราบสกปรก และสิ่งตกค้าง 2. จัดห้องให้โปร่งโล่ง ลดสิ่งของรกหรือเก่าเก็บ เพื่อให้พลังงานไหลเวียนได้ดี 3. เปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท รับแสงธรรมชาติให้เพียงพอ 4. ใช้สีหรือของตกแต่งที่เสริมพลังชีวิต เช่น สีอ่อนสดใส วางของตกแต่งจากไม้หรือคริสตัล 5. ปรับความสัมพันธ์ในบ้าน สร้างบรรยากาศอบอุ่น ลดความขัดแย้ง และพูดคุยกันอย่างเปิดใจ การสังเกตและปรับบ้านไม่ได้หมายถึงต้องลงทุนเยอะ แต่การปรับพลังงานให้สมดุล จะช่วยให้คนในบ้านแข็งแรงขึ้น ร่างกายสดชื่น และจิตใจสงบ พร้อมที่จะดึงโชคลาภและพลังชีวิตกลับมา ลักษณะที่ 5 นอนหลับไม่สนิท ฝันร้ายบ่อย การนอนหลับคือช่วงเวลาที่ร่างกายฟื้นตัวตัวเอง ทั้งกายและใจ แต่บ้านที่พลังงานไม่สมดุลหรือดูดซับ มักทำให้ผู้อยู่อาศัย นอนหลับไม่สนิท ตื่นกลางดึก หรือฝันร้ายบ่อยครั้ง ซึ่งสะท้อนถึงพลังงานลบสะสมรอบเตียง หรือในห้องนอน สัญญาณที่สังเกตได้เช่น รู้สึกอ่อนเพลียแม้ตื่นนอนเต็มเวลา ฝันร้ายหรือฝันวนซ้ำซากทำให้จิตใจกังวล มีอาการนอนไม่หลับหรือหลับหลับตื่นตื่นรู้สึกไม่สดชื่นแม้ได้นอนหลายชั่วโมง ผลกระทบต่อชีวิต สุขภาพร่างกายอ่อนแอทำให้เจ็บป่วยง่าย ความคิดไม่แจ่มใส งานและการเงินสะดุด อารมณ์หงุดหงิดง่าย ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างตึงเครียด วิธีปรับพลังบ้านเพื่อการนอนที่ดีขึ้น 1. จัดตำแหน่งเตียงให้ถูกหลัก หัวเตียงชิดผนังมั่นคง หลีกเลี่ยงตำแหน่งตรงกับประตูหรือหน้าต่างใหญ่ เพราะพลังงานจากประตูหรือหน้าต่างอาจรบกวนการนอน 2. ทำให้ห้องนอนโปร่งโล่ง ลดของรกหรือเฟอร์นิเจอร์เกะกะ เพื่อให้พลังงานไหลเวียนได้ดี 3. ใช้สีและแสงอบอุ่น ผ้าปูที่นอนสีอ่อน หรือแสงสลัว ช่วยให้รู้สึกสงบ 4. วางสมุนไพรหรือคริสตัลปรับพลัง เช่น ลาเวนเดอร์ หรือไม้จันทัน หรือคริสตัลแอมเบอร์ เพื่อช่วยดูดพลังลบและเสริมพลังบวก 5. เปิดหน้าต่างรับอากาศตอนเช้า การระบายอากาศทำให้พลังงานหมุนเวียนสดชื่น และช่วยปรับอุณหภูมิห้องให้เหมาะสม ก่อนนอนให้จิตใจสงบ เช่น ฟังเพลงเบาๆ หรือนั่งสมาธิสั้นๆ หรือเขียนบันทึกความรู้สึก เพื่อปรับพลังตัวเองให้เข้ากับพลังบ้าน การนอนหลับดีไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพ แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญ ที่ช่วยดึงโชคลาภและพลังชีวิตกลับมา ลักษณะที่ 6 อยู่บ้านแล้วรู้สึกอึดอัด บางครั้ง เรารู้สึกว่า แม้บ้านจะสะอาดเรียบร้อย แต่พออยู่กลับรู้สึกอึดอัด เหมือนถูกกดทับ หายใจไม่คล่อง หรือแม้แต่รู้สึกหม่นหมอง เศร้าใจโดยไม่ทราบสาเหตุ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่า พลังงานภายในบ้านไม่สมดุล และอาจดูดพลังชีวิตของผู้อยู่อาศัยทำให้ความสุขและความสงบหายไป สาเหตุที่ทำให้เกิดความอึดอัดนี้มีหลายประการ เช่น ของรกหรือจัดวางไม่เป็นระเบียบ ของที่วางเกะกะ เฟอร์นิเจอร์ขวางทางเดิน หรือชั้นวางของที่เต็มเกินไป ทำให้พลังงานไหลเวียนไม่สะดวก ทำให้จิตใจรู้สึกอึดอัด พลังงานลบสะสม บ้านที่ไม่ค่อยได้ถ่ายเทอากาศ มีมุมมืดหรือมีสิ่งของเก่าที่ไม่ได้ใช้ พลังงานลบสะสมมาก ทำให้ผู้อยู่อาศัยรู้สึกหม่นหมอง การจัดตำแหน่งบ้านไม่สอดคล้องกับหลักฮวงจุ้ย แม้จะไม่เชื่อเรื่องพลังงานฮวงจุ้ยแบบเต็มตัว แต่ตำแหน่งห้องนอน ห้องเช่งเล่น หรือทางเข้าที่คับแคบ ก็สามารถทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดทางจิตใจได้ ผลกระทบต่อชีวิต จิตใจไม่สงบ เครียดง่าย การพักผ่อนไม่เต็มที่ อาจส่งผลต่อสุขภาพระยะยาว ความคิดด้านการเงินและโชคลาภติดขัด ทำให้รู้สึกว่าชีวิตตัน วิธีปรับพลังบ้านให้คลายอึดอัด จัดบ้านให้โปร่งโล่ง ลดของเก่าหรือของที่ไม่ได้ใช้ ให้อากาศหมุนเวียนสะดวก จัดเฟอร์นิเจอร์ให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ไม่ขวางทางเดิน หรือบังแสงธรรมชาติ ใช้กระจกหรือของสะท้อนพลังงาน เช่น กระจกช่วยให้พลังงานหมุนเวียนและเพิ่มความรู้สึกกว้างขวาง เพิ่มแสงธรรมชาติและสีสันสดใส เปิดหน้าต่างรับแสงสว่าง ปลูกต้นไม้ในบ้าน เพิ่มสีอบอุ่น กำจัดพลังงานลบ เปิดประตูหน้าต่างรับลม ใช้น้ำมันหอมระเหย หรือสมุนไพรปรับพลัง การปรับเพียงเล็กน้อย เช่น จัดบ้านให้เรียบง่าย โปร่งโล่ง หรือเพิ่มความสดชื่นด้วยแสงและสี สามารถเปลี่ยนพลังงานในบ้านจากติดขัดให้ไหลเวียนได้ ทำให้คุณกลับมารู้สึกสบายใจ สดชื่น และพร้อมรับโชคลาภและพลังชีวิตใหม่ ลักษณะที่ 7 สภาพแวดล้อมรอบบ้านไม่เอื้อ บ้านไม่ได้ส่งพลังแค่ภายในตัวบ้านเท่านั้น แต่สภาพแวดล้อมภายนอกบ้านก็มีผลต่อพลังชีวิตของคุณ เช่น ถนนที่อยู่ตรงหน้า บริเวณรอบบ้าน แสงแดด ลม น้ำ หรือสิ่งก่อสร้างรอบข้าง หากสภาพแวดล้อมเหล่านี้ไม่เอื้อ หรือมีพลังงานติดขัด บ้านก็จะดูดพลังชีวิตและโชคลาภออกไป สัญญาณของสภาพแวดล้อมไม่เอื้อ 1. ถนนหน้าบ้านขรุขระ การสัญจรลำบากทำให้พลังงานไหลเวียนไม่สะดวก ทั้งการเงินและโอกาสก็เช่นกัน 2. บ้านใกล้สถานที่อับ เช่น สถานที่รกร้าง ทิศทางแคบ หรือมีสิ่งปลูกสร้างสูงบดบังแสง ทำให้พลังชีวิตลดลง ความสดชื่นและความคิดสร้างสรรค์ถูกจำกัด 3. แสงและลมไม่เพียงพอ บ้านที่มืดหรือไม่มีลมหมุนเวียน จะทำให้พลังลบสะสม และทำให้ผู้อยู่อาศัยรู้สึกอึดอัด ไม่กระจับกระเฉง 4. เสียงรบกวนหรือความวุ่นวายรอบบ้าน เช่น ถนนสายหลัก เสียงเครื่องจักร หรือเสียงดังต่อเนื่อง ทำให้จิตใจไม่สงบ และพลังชีวิตไหลออกไป ผลกระทบต่อชีวิต เงินและโชคลาภลดลง โอกาสทางธุรกิจหรือการงานติดขัด มีเรื่องเสียเงินอย่างไม่จำเป็น สุขภาพอ่อนแอ พลังงานลบรอบบ้านกดทับ ทำให้ร่างกายและจิตใจอ่อนล้า ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่น ครอบครัวอึดอัด อารมณ์ไม่สงบ วิธีปรับปรุงสภาพแวดล้อมรอบบ้าน 1. ปรับทางเข้าบ้าน หากถนนหน้าบ้านขรุขระ ลองจัดสวนเล็ก หรือใช้วัสดุปูทางเดินให้เรียบสวย 2. เสริมแสงและลม เปิดช่องหน้าต่าง หรือวางกระจกสะท้อนพลังงาน เพื่อให้แสงและลมไหลเวียน 3. ปลูกต้นไม้รอบบ้าน ไม้พุ่มหรือไม้ยืนต้น ช่วยสร้างพลังชีวิต ปรับสมดุล และป้องกันพลังลบ 4. จัดวางน้ำหรือสิ่งตกแต่ง เช่น น้ำพุจำลอง บ่อเล็ก หรือของประดับที่สะท้อนพลังบวก 5. ลดสิ่งบดบังและจัดระเบียบสิ่งแวดล้อม หากมีสิ่งปลูกสร้างสูงหรืออับ แก้ไขด้วยผ้าม่าน กระจก หรือปรับมุมบ้านเพื่อให้พลังงานหมุนเวียน สภาพแวดล้อมรอบบ้านเป็นเหมือนตัวกรองพลังชีวิต บ้านที่เอื้อจะช่วยเก็บโชคลาภและกระตุ้นสุขภาพให้แข็งแรง แต่บ้านที่สภาพแวดล้อมไม่เอื้อจะดูดพลังชีวิตออกอย่างเงียบๆ การปรับสภาพแวดล้อมรอบบ้านจึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตที่มั่นคง ทั้งการเงิน สุขภาพ และความสุข บ้านของเราไม่ใช่แค่ที่พักอาศัย แต่เป็นศูนย์รวมพลังชีวิตของคนในครอบครัว พลังงานในบ้านสะท้อนถึงสุขภาพ จิตใจ ความมั่งคั่ง และโชคลาภของผู้อยู่อาศัย หากบ้านสะสมพลังงานติดขัด หรือดูดซับ ชีวิตก็อาจพบเจออุปสรรคง่ายๆ เช่น เงินทองร่อยหรอ สุขภาพทรุดโทรม หรือความรู้สึกเหนื่อยล้า อึดอัดใจ แต่ข่าวดีก็คือ ทุกปัญหามีทางแก้ไขเสมอ การปรับบ้านให้พลังงานสมดุล สามารถทำได้ง่าย ๆ ด้วยการสังเกตและแก้ไขสัญญาณที่เราได้กล่าวไปแล้ว เช่น การเปิดรับแสงธรรมชาติให้พลังชีวิตไหลเวียน การจัดบ้านให้โล่งโปร่ง การดูแลต้นไม้ให้สดชื่น หรือแม้กระทั่งการปรับสภาพแวดล้อมรอบบ้านให้เอื้อกับชีวิต การปรับบ้านไม่ได้เพียงช่วยเรื่องโชคลาภและเงินทองเท่านั้น แต่ยังช่วยฟื้นฟูร่างกายและจิตใจให้สดชื่น การกลับมาของพลังชีวิตทำให้คุณนอนหลับสบายขึ้น จิตใจสงบ ลดความเครียด และเสริมสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดคือ การสังเกตและลงมือทำด้วยความเอาใจใส่ เพราะบ้านที่มีพลังบวกจะส่งต่อพลังชีวิตให้คนในบ้านทุกคน ชีวิตจะค่อยๆดีขึ้น ทั้งด้านสุขภาพ การงาน การเงินและโชคลาภ การปรับบ้านให้สมดุลไม่ใช่เรื่องไกลตัว และไม่ต้องใช้ทุนมากเกินไป เพียงเริ่มจากการสังเกตและแก้ไขทีละเล็กทีละน้อย คุณก็สามารถเปลี่ยนบ้านที่ดูดซับให้เป็นบ้านที่ดึงพลังชีวิตและความโชคดีกลับคืนมา สุดท้าย บ้านคือที่ที่คุณความรู้สึกปลอดภัย อบอุ่น และเต็มไปด้วยพลังบวก ให้บ้านของคุณเป็นแรงสนับสนุนให้ชีวิตก้าวหน้า สุขภาพแข็งแรง และโชคลาภไม่ขาดสาย คุณเคยสังเกตสัญญาณเหล่านี้ในบ้านของคุณหรือไม่ หากใช่ คุณพร้อมที่จะปรับบ้านเพื่อชีวิตที่ดีกว่าแล้วหรือยัง ขอบคุณครับ